ผม กำลังอธิบายพวกเราให้เข้าถึงธรรมชาติของจิตวิญญาณที่แท้จริง ธรรมชาติที่ทำให้เราสามารถเป็นอิสระจากความคิด ธรรมชาติที่เราจะต้องบอกกับตัวเองว่ามันทำให้ชีวิตของเราหลุดพ้นไปจากความซับซ้อน หลุดพ้นไปจากชีวิตที่เราเพียงแค่ใฝ่ฝันหรือนั่งรอคอยโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราแบบคนที่อ่านะฝันลมๆแล้งๆหรือว่ามีชีวิตในแบบของคนที่ไม่ลงมืออะไรเลยไม่ลงมือทำอะไรเลยมันถึงเวลาแล้วที่ทั้งคุณและผมพวกเราทุกคนจะต้องลุกขึ้นมาทำอะไรให้กับชีวิตมาปฏิวัติตัวเองมาเรียนรู้ความรู้สึกมาเปลี่ยนแปลงรากเหง้าของชีวิตโดยไม่ต้องพึ่งพาจารีตใดๆหรือแม้แต่ความรู้สึกบางอย่างที่เราเคยติดยึดอยู่กับความคิดหรือความเชื่อ จาก ความทรงจำซึ่งบางครั้งก็ทำให้เรารู้สึกนะรู้สึกเหนื่อยล้าและก็รู้สึกเหมือนคนที่ มึนงงเราเติบโตจากความกลัวและความโดดเดี่ยว ที่เป็นเพื่อนสนิทของเราแต่เราไม่เคยเห็นความรักที่ยิ่งใหญ่ที่อยู่ในหัวใจของเราและเราก็รู้สึกถึงชีวิตที่มันเสื่อมถอยความรู้สึกที่เรารู้สึกสับสนและหลายครั้งเราเองก็ไม่กล้าที่จะเปิดเผยตัวเองอย่างซื่อตรงเราไม่รู้ว่าการทะลุทะลวงเพื่อปลุกเร้าจิตสำนึกใหม่นั้นเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่เรียบง่ายและเราสามารถขจัดขยะทางความคิดของเราได้อย่างง่ายดายเพียงแค่เรายืนหยัดที่จะ เรียนรู้ความรู้ที่แท้จริงที่เกิดขึ้นจากประสบการณ์ของจิตวิญญาณประสบการณ์ในระดับจิตปัญญาปัญญาซึ่งจะทำให้เราหลุดพ้นไปจากความมืดบอดการต่อสู้ที่จิตวิญญาณของเราได้รับรู้ความรู้สึก ที่ทรงพลังหรือความคิดที่ถูกต้องหรือความซื่อสัตย์กับตัวเองหรือความไว้วางใจชีวิตก็จะทำให้เราสามารถค้นพบ ประสบการณ์และศักยภาพที่แท้จริงของเราได้อย่างง่ายดาย